หอม กำลังออกลูกนี่ค่ะ ต้นไม่สูงมากก็ออกลูกก็มีให้เก็บ ก็กำลังออกเครือ วันนี้วัลย์ สวนครัวก็พามาชมสวนเกษตรผสมผสาน เป็นสวนของน้องสาวนี่ค่ะ แล้วก็มีไร่อ้อยของพี่ชายเดี๋ยวไปชมด้วยกันนะคะนี่ค่ะ รอบๆแห่งนี้นะคะ งามมากเลยค่ะอ้อยตอนนี้ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นสวนของน้องสาว เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มีกล้วยไข่กล้วย หอม กล้วยหักมุกนะคะ อยู่ในสวนแห่งนี้นี่ค่ะ ตอนนี้กล้วยหอมก็กำลังออกเครือนะคะ วันนี้วัลย์ สวนครัวพามา ชมสวนเกษตรผสมผสาน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม มะเขือพวง มีมะเขือพวงนี่ค่ะ ดูมะเขือพวงต้นนี้นะคะ นี่ค่ะดกมากเลยค่ะ กล้วยหักมุกนี่ค่ะออกเครือกล้วยหักมุก ใบกะเพราก็ ออกดอก สวนครัวให้เราได้เก็บกินนี่นะคะ มะเขือ ใบกะเพราก็มี สวนเกษตรพอเพียง เดินเข้าไปดูในสวนนะคะว่าสวนตอนนี้มี อะไรบ้าง ดูพริกนะคะออกลูกเยอะแยะเลยค่ะ ตะไคร้ก็งามมากเลยค่ะนี่ค่ะตะไคร้ปลูกเป็นแถวเลยนะคะ มะพร้าวน้ำหอมตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วค่ะนี่ค่ะ พามาชมมะละกอต้นนี้ มีลูกเต็มคอเลยค่ะนี่ค่ะ มะละกอ เริ่มออกลูกนะคะมะพร้าวน้ำหอม บางต้นก็มีลูกเยอะแล้วค่ะ ไปชมต้นที่ออกหอมกำลังออกลูกนี่ค่ะ ต้นไม่สูงมากก็ออกลูกแล้วนะคะนี่ค่ะมะพร้าวน้ำหอม สวนเกษตรผสมผสานมะพร้าวน้ำหอม เริ่มออกแบบนี้ค่ะต้นนี้สูง เมื่อก่อนตอนที่มะพร้าวน้ำหอมเล็กๆก็ปลูกผักข้างล่างนี้นะคะ ตอนนี้มะเขือพวงก็ยังอยู่ที่ปลูกไว้นี่ค่ะ ลูกดกมากๆเลยค่ะนี่นะคะมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้เนี่ยค่ะลูกเริ่มใหญ่แล้วค่ะสวนผสมผสานมีกล้วยมีมะพร้าวนี่ก็เอามะกรูดมาลงปลูกนี่ค่ะมะกรูดมาลงปลูกผสมกับกล้วยอยู่ในกล้วยหอมกล้วยไข่จะเป็นหน่อกล้วยไข่หน่อกล้วยหอมผสมกันนี่นะคะมะกรูดก็เอาขนุนมาปลูกแซมไว้ด้วยนะคะขนุนกล้วยไข่ก็เริ่มออกแล้วนะคะนี่ค่ะกำลังออกเครือเลยค่ะกล้วยไข่กำลังออกเครือ กล้วยไข่พันธุ์นี้นะคะ ต้นไม่สูงมาก เล็บมือนางนะคะนี่ค่ะ หวีของกล้วยเล็บมือนาง ในสวนนี้ก็จะมีกล้วยเล็บมือนางกับกล้วยไข่ มะพร้าวน้ำหอม ปลูกประมาณ6ปีนะคะ 5-6 ปีถึงออกแบบนี้ค่ะ ในสวนก็จะมี พริกที่ยังตกค้างเนี่ยค่ะ พริกกะเหรี่ยงนะคะนี่ค่ะ ลูกก็ดกเหมือนกัน หวีใหญ่มากๆเลยค่ะนี่ค่ะ หลังขี้มุกต้นนี้นะคะ ลูกแก่แล้วนะคะนี่ค่ะ ดกมากๆเลย หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ